อันนี้ Synergic ที่เหลือก็จะเชื่อม manual เชื่อม manual ธรรมดา
อ่านี่แม่ไปคำนวณเอาเอง
ครับ
แต่ Synergic คือปรับปุ๊บมันจะปรับโวลต์ปรับแอมป์ให้มาอัตโนมัติเลยใช่ไหม
ใช่ครับเราเลือกวัสดุอะไรพวกนั้นครับเลือกแก๊ส Vision Tool ตัวนี้แถมมากับเครื่อง Vision Tool ที่ทำวิจัยมาเนี่ยเกี่ยวกับงานสแตนเลสบาง
อืม
เพื่อลดการบิดงอ
บิดอ่าบิดอ่า
อ่าครับ
นี่ครับ
อันนี้ Vision Pipe เอาไว้เชื่อมเชื่อมรูทท่อเชื่อมลงปกติเราเชื่อมขึ้นใช่ไหมครับอาจารย์อันนี้เชื่อมลงได้เลยครับ
ไปให้ด้วยครับ
โหมด power สำหรับเชื่อมชิ้นงานหนา ให้ต้องการความซึมซึมลึกดีครับอาจารย์ power ultra speed เชื่อมเร็ว ชิ้นงานบางพวกนั้น ถ้าเชื่อมเดินช้ามันจะทะลุใช่ไหมแล้วการหลอมละลายปกติมันจะไม่ดีอันนี้คุณช่วยในการหลอมละลายให้ดีขึ้น
อันนี้ปรับค้างไว้มันก็ใช้ได้เลยใช่ไหมใช้งานได้เลยใช่ไหม
ใช้งานตัวไหนก็เลือกตัวนั้นครับอาจารย์
สมมติ อ่า
อ่า
อ่าสมมติเราจะเลือก Vision Pipe กด
อาจารย์ก็
กดเมนูเข้าไป
อ่า
มันจะให้เราเลือกวัสดุที่เราจะเชื่อม
อืม
ใช้ลวดแก๊ส
ลวดแก๊ส เหมือนที่เหมือนที่เขากำหนดกำหนดค่ามาให้
ปรับคอ แล้วสมมติเลือกตัวนี้นะครับอาจารย์โอ้ อันนี้ให้เลือก
โหมดการใช้งาน สอง ทีสี่ที
สอง ทีสี่ ที
ครับ
แล้วมันจะมีเคเตอร์
เอเซอร์
สองทีคืออะไร
ต้องกดเข้าไปอีกทีหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ครับผม
เดี๋ยวให้ดูธรรมดาก่อน
ถ้าธรรมดาก่อนก็คือเป็นแค่แบบ
ธรรมดาปกติ
กดปิดไฟดับ ธรรมดานะครับ ซี ที ก็เหมือนกัน
ครับ
ซี ที เราก็จะมีไม่มีฟังก์ชันข้างในที่ตั้งเพิ่มเติม ครับ
ก็มีแค่ปกติก็สตาร์ทวิ่งได้
แต่ถ้าตัว Creator เมื่อกี้ก็คือเรากดปุ๊บมันจะดีลงมา
จะมี ปีกย่อยข้างในด้วยครับอาจารย์ใช่ครับสมมติอาจารย์เลือก meter สักสอง meter
ใช่ อ่า
อ่า
ใช่
อาจารย์ก็กด enter เหมือนกันเออจดเมนูนะครับมันก็จะมีเลือกให้เลย hot start พวก
ช่วงกระแสของมัน
จะมี
เราปรับแต่งได้
ช่วงฟัง นะครับช่วง
ช่วงแล้วช่วงนี้เราจะเอากี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์กี่วินาทีก็ได้ครับอาจารย์
สมมติมาได้อันนึงปรับตรงไหนต้องบอกอาจารย์ด้วยครับ
อ่า
สมมติมามา
มันเลือก อ่า hot start เราปรับปุ่มขวา
นะครับอาจารย์มาปรับอีกปุ่มหนึ่ง
อืม
อ่าปุ่มขวา
ครับผม
อ๋อเลือกที่ตุ่มเขียวก็อยู่ตรง
ใช่ครับผม
ใช่ใช่ครับ
ตุ่มไหนมันจะมีชื่อบอกมั่งอะไรอย่างเงี้ยหรือดูเราดูตามถ้าอาจารย์อย่างอาจารย์เราเราชำนาญอาจารย์ชำนาญเนี่ยอาจารย์แค่ดูกราฟอาจารย์ก็รู้ว่าเออไอ้ตรงนี้คือตรงเนี้ย
เราปรับเปอร์เซ็นต์
ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์มี
อันนี้เราปรับทางขวามา หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ
ครับ
ซี ที ก็ทำหน้าที่เหมือนกันครับกับตัว ซี ที Indicator สี่ครับ
ก็เหมือนกับที่สอนเราเข้าไปสองทีมเมื่อสักครู่เลยครับอาจารย์คือเลือกปรับปีกย่อยฟังก์ชันย่อยๆข้างในได้
ครับ พวกนี้เป็นงาน spot เชื่อมจุดเราไม่ต้องกดปล่อยกดปล่อย
อันนี้ก็เชื่อมเป็นช่วง
เป็นช่วงครับ
ปื๊ดปื๊ดปื๊ด
อันนี้โปรแกรมที่ให้มาทั้งหมดจะมีสคริปต์ สคริปต์
ครับ
ก็จะประมาณนี้ไอโหมดการใช้งานแค่โหมดเดี๋ยวจะมีวิธีการ
อันนี้
save ค่ากระแสไฟนะครับอาจารย์ สมมติว่าเราปรับทุกอย่างได้แล้วโอเคแล้ว
ได้กระแสทางนี้
ครับ
กดค้าง
คุณยังค้างไว้ประมาณสามวินาที ปุ๊บ
นี่ครับมันจะขึ้นโชว์หน้า job ที่อาจารย์อยากขึ้นโชว์ที่โหมดโหมดที่เราจะบันทึกอาจารย์ก็กดเลือกเลือกเอาครับอาจารย์อาจจะจำแล้วก็จำหมายเลขเอาก่อนหรือไม่ก็ จะมีกำหนดเลยนะครับ
แล้วเราสมมติอยู่ที่สองก็กด enter นะครับ
อื
ปุ๊บจะอยู่ที่
ม
job สอง
เนี่ยข้างบนจะขึ้นโชว์อาจารย์ครับขอโทษ
อืม
จะขึ้นโชว์ว่าเราเราเรากด job ไปละเลือก job ไปละ
ทีนี้ เลือก job สมมติว่าเราเข้าเมนูแล้วเราจะเลือกใช้ job ที่เราตั้งค่าไว้ เข้ามาที่โหมด job ด้านล่าง
ไม่ใช่ นะครับ เนี่ย
อันนี้
มันจะมีอยู่สองโปรแกรมที่เราเมื่อสักเมื่อสักครู่นี้ที่เราเลือกเอาไว้
job สิบ
อืม
ถ้าเราสมมติมันมันถ้าหนึ่งสองถ้ามันเป็นสิบเนี่ยเราก็กดเข้ามาดูอย่างเต็มที่ก็คือเนี่ยมันทุกอย่างคือต้องเมนูนะกดเข้าเมนูเสร็จอาจารย์ก็มาเลือก job มันจะขึ้นโชว์ คราวนี้เราเรา ในระหว่างที่ที่อาจารย์ ใช้งาน job สมมติ job สองจะเลือกใช้งาน job สอง
การเปลี่ยน
อาจารย์ก็กด enter
เออตั้งค่าเปลี่ยน
เลือกทดสอบ
อ่ากด enter ก่อนปึ๊บเอามานี่ job สองขึ้นโชว์หน้าหน้า feed นะครับอาจารย์ รู้ว่าเราใช้ job นี้ละนี้เรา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 ต้องการจะปรับค่ากระแสใหม่
อ๋อ
ปรับค่ากระแสใหม่
เช่นเรายังไม่พอใจค่ากระแสที่เราตั้งไว้ใน job
เหมือนกับ save ทับอีกทีหนึ่งเลย
ใช่ครับ
เราตั้งค่าใหม่
ใช่ครับ อ่า
ไอ้ job สองจะหายไป เมื่อกี้ที่ขึ้น job สองเราไม่สามารถปรับอะไรได้แล้วนะครับอาจารย์อ่า
จนกว่าจะแบบอยากอยากจะเปลี่ยนใหม่เนี่ย
ใช่
อาจารย์ก็กด enter ค้างเอาไว้
ปุ่มนี้ค้าง ค้างไว้
แล้วอาจารย์สังเกตข้างบนเนี่ยจะไม่โชว์ละไม่โชว์ job สองละ อ่านี่อาจารย์จะเปลี่ยนร้อยยี่สิบ
แปดอ่าเป็นร้อยยี่สิบ ปุ๊บก็กด
เหมือนเดิมครับกด enter ค้าง
มี job สอง
ปุ๊บ
อาจารย์ก็เซฟเหมือนไปที่ job สอง
ปุ๊บก็ ทับ job ที่เราเลือก
มันทับ job สองอยู่แล้วครับ
มันจะขึ้นให้เลือก
คุณต้องการว่า save ไหม ถ้าเราโอเคแล้วก็กดให้กดเลือก นี่ครับมันจะขึ้นโชว์ job สอง
กระแสไฟที่เราแก้ไว้แล้ว
ครับถ้าหน้า feed เราก็จะเห็นเลยว่าเราเปิดใช้ job ใช้ job อยู่
ขณะเปิดใช้ใช้ job เนี่ยจะไม่ปรับอะไรได้เลย
อืม
นี่ออก อ่าเราต้องการลบ
ก็ปุ่มนี้ค้าง
นี่แหละมันจะงงเลย
ในคู่มือมีบอก
นี่บอกอาจารย์
เหรอ
ครับ
อ่ะ
save พูดง่ายคือ save อะ save ขวา ลบซ้าย นะครับพอเรากดเข้าไปเนี่ยคือกดปุ่มเนี่ยคือเรียกกดเข้าไปเนี่ยเพื่อเข้าไปหน้าของพวกฟังก์ชันฟังก์ชันต่างๆ อย่างเช่นไม่ว่าล็อกเอ่อฟังก์ชันที่เราบันทึก job เอาไว้ที่เราต้องการแก้ไข การล็อกหน้าจอโดยใส่ password และ เราล็อกเรียกว่าล็อกฟังก์ชัน ล็อกฟังก์ชันแต่ฟังก์ชันอาจจะให้ดูไม่ให้ปรับค่านี้ อันนี้เราเราจะทำทีละ step ก็ได้ครับอาจารย์อันนี้อันตัวแค่ใส่ job ก่อน
แก้ไข job
พออาจารย์เลือกอาจารย์ก็กด enter เหมือนกันครับเหมือนคอมพิวเตอร์เรา
ปุ๊บ นี่ job นี้
ครับ
ปุ๊บเราจะล็อกไอ้ที่เรา save ไปเมื่อกี้
สองอ่าจะเห็นรูปกรรไกร
มันจะถามจะล็อกหรือเปล่า
อ่ะมันจะบอกอาจารย์จะลบไหมถ้าอาจารย์ลบอาจารย์ก็กด
มันก็ล็อกไป
มันก็จะหาย คราวนี้มันจะมีสามารถทำได้อย่างหนึ่งเพิ่มเติมคือการ copy
อืม
copy ที่ว่า job สองหรืออ่าคราวนี้มันเหลือแค่ job หนึ่งใช่ไหมครับอาจารย์ต้องการที่ว่าอ่า job หนึ่งเอาไว้งี้ละอาจารย์ต้องการอ่าเอาค่านี้เหมือนกันแต่ไม่อยากเปลี่ยนค่าหนึ่งอาจารย์ก็เอามาก๊อป
ต่อไปไว้ที่
เอามาก๊อปสองสิบก็สิบก็ได้อ่าลอง
จ็อบสิบอ่ะสมมติว่าอ่าอ่า
เราเลือกก๊อป job หนึ่ง เมื่อสักครู่แหละเลื่อนเลื่อนสักหนึ่ง อ่าครับเนี่ยครับ
นี่ copy ครับ
อาจารย์เห็น copy มันจะบอกให้ copy ครับกดตัวเดียวครับซ้ายกับขวาคือเลือกเลือกเลือกหรือลบนี้ครับ copy อาจารย์ก็ไปเลือกเอา job สิบ
อ่า job สิบ ก็ enter
อ่า แล้วก็ enter
แล้ว copy job มาไว้
อ่า
job สิบแล้ว
อ่าครับโอเคทีนี้อาจารย์จะรู้ได้ไงว่าเรามันมาอยู่ job สิบจริง สมมติสมมติถ้าออกไปแล้วนะครับ อาจารย์ก็เหมือนเดิมคือเข้าเมนู
เลือก job
พออาจารย์ก็เลือก
ไปที่
มาที่ job
กดข้างล่าง
job ข้างล่างอาจารย์ก็กดเลือกดู อาจารย์จะเห็นละมันจะมี job หนึ่งกับ job สิบที่อาจารย์เลือกเอาไว้ ใช่ไหมครับมันจะมีเลือกเลือกเอาไว้ละ พอ job สิบเนี่ยอาจารย์ต้องการ job หนึ่งอาจารย์ไม่ยุ่งมาละอาจารย์จะใช้ job สิบแต่แก้ไข
เปลี่ยนค่า
ก็เรียกเราก็เรียกใช้งาน แล้วค่อยมาปรับแก้ไขใหม่
ลบออกลบออก
อ่าลบออกก่อน อาจารย์ให้อาจารย์ลบดิอาจารย์ลบเอง
ลบลบ
จบ
ก็กด
อ่ากดซ้าย นะครับ
ลบสิบ จะลบ
อ่าลบ
กดกันไกลแล้วยืนยืน
อ่าเราเราออกมาเลย
ลองลองดูหน่อยดิ
กดกันปีกกันไกลอาจารย์
กดกรรไกร
กันไกลครับอาจารย์
กดปึ๊บ
ปุ๊บ
แล้วก็ต้องการลบจ็อบ
มันจะมีอาจารย์เลือกซ้ายกับขวาเยสหรือซ้ายกับโนเงี้ยอาจารย์ก็
ลบโอเค
มันก็จะหาย
จ็อบหายหมดแล้ว
ครับ ทีนี้ก็เหมือนกันหน้าฟังก์ชันหน้านี้ที่ผมบอกอาจารย์อ่ะอาจารย์สามารถล็อกด้วย password ได้ที่อาจารย์ไม่ให้ใครใช้งาน